สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอระบบ UX UI สำหรับระบบตรวจสอบความคล้ายของภาพใบหน้าผ่านทาง Restful นะครับ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันเทคโนโลยีการป้องกันและการรักษาความปลอดภัย ได้มีการนำเทคโนโลยีชีวมิติ ที่เป็นเทคโนโลยีในการใช้จำแนกอัตลักษณ์ทางกายภาพของบุคคล ตั้งแต่ภาพใบหน้า ลายนิ้วมือ หรืออัตลักษณ์ทางพฤติกรรมของบุคคลต่างๆ เพื่อระบุพิสูจน์และยืนยันตัวตนบุคคล แต่ในปัจจุบันการเข้าร่วมกิจกรรมของระบบส่วนมาก ยังคงใช้การลงชื่อและการสแกน QR Code ซึ่งวิธีการเหล่านี้ยังคงมีข้อบกพร่อง และผู้จัดทำจึงมีความเห็นในด้านการรักษาความปลอดภัย ในการจัดกิจกรรม จึงได้จัดทำระบบต้นแบบสำหรับการลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม ด้วยเทคโนโลยีการจดจำใบหน้า เพื่อเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย ในการยืนยันตัวตนแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง Flutter Flutter เป็นชุดพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือ ทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ซึ่งสามารถพัฒนาได้ในการเขียนเพียงครั้งเดียว และ Flutter ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ถูกใช้งานโดยผู้ใช้ของระบบนี้ครับ Django Django เป็นเฟรมเวิร์กสำคัญในการสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์ของระบบนี้ ซึ่งจะมีส่วนประกอบที่จำเป็นในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล รวมไปถึงประมวลผลข้อมูลใบหน้า เปรียบเทียบใบหน้า และส่งผลลัพธ์กลับมาแสดงผลในส่วนของ Flutter บนมือถือนั่นเองครับ Python Python เป็นภาษาในการเขียนโปรแกรม ซึ่งมีความใกล้เคียงกับภาษาของมนุษย์ นอกจากนี้ Python ยังมีไลบรารีที่เป็นหัวใจสำคัญของการทำระบบจดจำใบหน้าอีกด้วย ซึ่งไลบรารีนั้นก็คือ Face Recognition ซึ่งเป็นไลบรารีของ Python ที่ถูกสร้างขึ้นโดย Adam Gettray และเป็นไลบรารีที่มีเครื่องมือสำคัญต่างๆ ในการสร้างโปรแกรมที่ซับซ้อน และยังมีโมดูลจำเป็นสำหรับระบบจดจำใบหน้าโดยเฉพาะอีกด้วย MySQL MySQL เป็นฐานข้อมูลแบบ Open Source ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Django Framework ได้ นอกจากนี้ Django Framework ยังมีโมดูลมากมายหลากหลาย ที่สนับสนุนการทำงานของฐานข้อมูล MySQL ทำให้ MySQL เป็นฐานข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับ Django Framework และระบบนี้มากที่สุดครับ OpenCV OpenCV เป็นไลบรารีข้ามแพลตฟอร์ม ซึ่งมีขอบเขตการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่การจัดการกับรูปภาพธรรมดา ตลอดจนวิดีโอและภาพเคลื่อนไหว ทำให้ OpenCV เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญในการทดสอบกับรูปภาพใบหน้า และรูปภาพต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบจดจำใบหน้าครับ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน 1. คือสร้างระบบต้นแบบในการลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม ด้วยเทคโนโลยีการจดจำใบหน้า 2. เพื่อศึกษาเทคโนโลยีการจดจำใบหน้า และพัฒนาเป็นต้นแบบในการประยุกต์ใช้ในระบบต่างๆ 3. เพื่อทดลองในการจัดทำฐานข้อมูลสำหรับการจัดเก็บข้อมูลเบื้องต้นของผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองครับ
สถาปัตยกรรมระบบ การใช้งานระบบจะแตกต่างกันไปตามที่บทบาทของผู้ใช้งานนั้นมีสิทธิ์ในการเข้าถึง ส่วนของ Mobile Application ซึ่งพัฒนาด้วย Flutter จะทำการติดต่อกับเว็บเซิร์ฟเวอร์ด้วย Django และ Framework มีบทบาทในการรับข้อมูลรูปภาพและไฟล์เอกสาร PDF ในรูปแบบของ Base64 จากนั้นจะนำมาประมวลผลตรวจสอบความเข้ากันของรูปภาพใบหน้า เมื่อมีอัตราการเข้ากันของใบหน้าเกิน80%จะทำการอนุญาตกิจกรรมต่างๆของระบบ และบันทึกลงฐานข้อมูลเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการตรวจสอบใบหน้าในครั้งต่อๆไป ฐานข้อมูลจะจัดเก็บข้อมูลรายละเอียดกิจกรรมและข้อมูลของผู้ใช้ ผู้จัดทำจึงได้เลือกใช้ฐานข้อมูลแบบ MySQL เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการบน Django และลดงบประมาณที่จะใช้ในการพัฒนาระบบ ฟังก์ชันหลักของระบบ การทำงานหลักของระบบจะถูกแบ่งเป็น 3 ส่วน คือ 1. ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ระบบจะแสดงกิจกรรมที่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมได้ เมื่อกดกิจกรรมที่สนใจจะแสดงรายละเอียดของกิจกรรมนั้นๆ เมื่อถึงกำหนดจัดกิจกรรมจะมีการเช็คอินเช็คเอาท์เพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรม โดยจะทำการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าของผู้ใช้งาน 2. ผู้จัดกิจกรรม สามารถจัดกิจกรรมได้โดยการกดที่หน้าสร้างกิจกรรม กรอกแบบฟอร์มรายละเอียดกิจกรรม แนบเอกสาร และยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า จากนั้นรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสาร เพื่อแสดงในหน้าหลักของผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม โดยหน้าหลักของผู้จัด จะสามารถแยกสถานะการตรวจสอบกิจกรรมได้ และผู้จัดยังสามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้เข้าร่วมกิจกรรม ที่ทำการเช็คอินเช็คเอาท์ รวมไปถึงข้อมูลเชิงสถิติของกิจกรรมนั้นๆ 3. ผู้ตรวจสอบเอกสาร สามารถตรวจสอบรายละเอียดการจัดกิจกรรมและเอกสาร เพื่ออนุมัติ และยังสามารถเพิ่มข้อเสนอแนะแก่ผู้จัดกิจกรรมเพื่อทำการแก้ไขได้ สรุปผลการดำเนินงาน โครงงานนี้จะทำขึ้นเพื่อนำเทคโนโลยีการตรวจจับและรู้จำใบหน้ามาประยุกต์ใช้ร่วมกับการตรวจสอบตัวตนเบื้องต้น ซึ่งในระบบต้นแบบนี้จะนำระบบจัดการกิจกรรมมาใช้ร่วมกับระบบตรวจสอบความคล้ายภาพใบหน้าเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ